บรรยากาศนะคะพาลูกมาเที่ยวค่ะลงแล้วลูกไส้ข่อยลงน้ำแล้วมาคักจักหน่อยกับน้ำมันคือถือกันเดี๋ยวพึ่ง
จังแมนจังแมนมานี่คักโอ้ยโอ้ย แบบมินละขนาดมันแอกเลยเขาหัน
นี่แหละเนี่ย
เอานี่ลูก คนละแก้ว
กินค่อยวางไว้
กินแล้วเอาวางไว้ ก็หนูเล่นเหนื่อยก็มากิน มีลูกชิ้นนะ ไปกินตอนนี้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็พาลูกๆมาเที่ยวนะคะ คุณพ่อก็มา แล้วเราจะไปหาที่นั่งกัน
เลย
อะไร
เย็นนี้จัดไป
เรียกอะไร
ถ้าเอาให้เมื่อกี้นี่
เรียกยัง สามสอง
อะไรนะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน พี่น้อง มันเป็นแพแบบนี้นะคะ
ไปด้วย ตรงไหนดีจ๊ะ
อ๋อ อันนี้เขาไปส่งอาหารไหมคะ หรือว่าต้อง
ต้องโยมสั่งแล้วก็ให้เขาลงไปสั่งก็ได้
อ๋อ
ถ้าไม่รอ หรือเอาหมายเลขจากจากจากข้างข้างบนไปเนี่ย แต่ละร้านแล้วเราก็โทรสั่งให้เขาไปลงไปสั่ง แล้วก็บอกซุ้ม
อ๋อ
ซุ้มที่เท่าไหร่ที่โยมโยมนั่งเนี่ยจะมีหมายเลข
นี่ไงตรงนี้มันล่มอยู่เนี่ย
เอาไหมเอาแพไหมเนี่ยแพสอง
ขาแพ
แพสองครับเนี่ย
เอาตรงไหนที่มันร่มๆ
นี่ไง อันนี้มันล่มอยู่นี่
ใกล้ๆเนี่ย
ใช่
มันไม่มีวิวอะไรเลย ต้องเดินเดินมาไง
เอาไปไปข้างนู่นเหรอ
ใช่ มันมันมีที่บังอยู่
ตอนนี้มันเดินไม่ได้นะ มันเป็นแพเปียกนะนั่น จะเดินไปยังไงก่อน
อะไรจ้าตรงไหน ตรงไหนตรงไหน
พี่น้อง
ที่ที่บอกจะเดินไปคือ
กำลังเหลือกแพ
ที่ฝั่งนู้นไปได้ไหมพี่
ฝั่งนู้นนะคะ
มันเปียกไหม
ตรงนู้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะตรงนู้นมันจะตื้นหน่อยก็เดินข้ามไป
อ๋อเพราะว่าต้องต้องต้องเปียกรองเท้าต้องถอดรองเท้า
เลาะไป เดินเข้ารองเท้า แต่ถ้าจะไม่ไม่เปียกเลยก็เนี่ยเกาะเกาะตรงนี้ตรงเนี้ย
อ๋อต้องเกาะตรงนี้
อ่าเดิน
เอาตรงนี้ได้อยู่ดินี่เลยตรงเนี้ยได้อยู่
เนี่ย
ตรงตรงสุดตรงนั้นนะ
เนี่ยมันจะตรงกลมริมริมกลางเนี่ยจะไอ
ครับ
ร่องกลางเนี่ย
แพนี้มันใหญ่ไปหรอ นั่งง่าย
มากี่คนแล้วนะ
แม่กับลูกหกครับเจ็ดคนเจ็ดคน
พี่น้องกำลังเลือกแพอยู่บรรยากาศนะคะ
ได้ได้ได้ไม่ ไม่ไม่
บรรยากาศนะคะพาลูกมาเที่ยวค่ะลงแล้วลูกไส้ข่อยลงน้ำแล้วมาคักจักหน่อยกับน้ำมันคือถือกันเดี๋ยวพึ่งส่วนไปคาเฟ่ว่าส่วนแม่อยากไปคาเฟ่เพราะว่าแม่ฮ้อน ลูกบ่เออออลูกยิ้มซื่อๆแสดงว่าบ่อยากไป
นี่คือพี่ขาขามากไปกัน
อันนี้เป็นของวัดนะคะ วัดเป็นคนทำแล้วก็แล้วแต่จะหยอดทำบุญนะคะเลิศอยู่เด้อล่ะได้เงินเข้าวัดเนาะซุมนี้ล่ะนี่สุดแล้วเราอย่าอยากไปวิวมันแดด คุณลูกอะ
สามคนอยู่เนี่ย
ไหวแต่คุณแม่อะไม่ไหว เพราะคุณแม่เหงาแดด อะไรคือเหงาแดด
นี่ โดนโดน
โอ้ยเอาปูให้บ่เสือไม่มีเสือข้างบนน่ะ
อืม ไม่มีไม่มี
ไม่มีมีเสาเสือมีอยู่ด้วยล่ะ
แม่บอกไปเล่นสไลเดอร์อะอุ๊ยดอกทานตะวันคือสวยแท้
ไม่เขาเล่นอยู่เมื่อกี้เนี่ยเอาอ่อนบ่เอาเอาเอาแนวปูบ่เอาสีรถบ่
จั่งซี้ล่ะนั่งได้อยู่
เอาไปเอาน้อง
มาอีแม่ คืออยู่
เสร็จแล้วมั้ง
น้ำมันไม่ลึกเนาะมันพอดีเล่น
รู้ไหมเรียนผู้ดีนะ
ถ้าเกิดมันออกจากวงลูกตุ้มของมันไปอะมันจะลึกแล้วอะ
ออกจากตรงไหน
มันจะมีเขตของมันอยู่อะ
อ๋อ ทำไมหนูไม่ลงเล่นน่ะ ยัง
รอเวลาใกล้หมด
มันมีเวลานั่งด้วยเหรอ
บ่มี
เป็น feel แบบไก่ตอนไก่ยังเมื่อยยังอย่าเล่น
อ๋อ คนไหนไข่ คนไหนไก่ คนไหนไปกับเราเมื่อวาน โอ้ คนนู้นไปกับเรา
คนนู้นเสื้อน้ำเงิน
คนนี้โลกส่วนตัวสูงเนาะ
คนละ feel
คนละฟีลกับคนนั้น
แปด ผู้บักสม
เบิ่งแม่หอบแนวกินลงมาบัดนี้พี่น้อง จักลูกสิกินบ่กินข้อยหอบเอาอย่างเดียว
พาต้องสไลด์ลงมาตั้งแต่ข้างบนอะลองแล้วเหรอ
แล้วก็โดนหินข้างล่างอะ
ปูน เฮ้ยเจ็บตัวอีกเออมึง มึง มึงไปเล่นวิ่งไกลนะตรงนั้นอะมันมีมันมีที่วิ่งอยู่
เอาจังแมนจังแมนมานี่คักโอ้ยโอ้ย แบบมินละขนาดมันแอกเลยเขาหัน
นี่แหละมากินนะลูก
กินเลยนะ
มากินมากินมากินเอ้ยใครจะกินอะไรก็มาเอา
มาดูว่าเราหาว่าให้
ถอดรองเท้าก่อน
เพื่อน
โอ้ยแบบชิวๆค่ะวันนี้
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้ เรียกไปไหนวะ
อุ้ยอย่างต่อตีน
ปลาบอมันทำสปาบำบัดหรือเปล่า
สามหนุ่มมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
พี่โกงอะ
มาถ่ายรูปเลยเร็ว
ยืนอยู่ตรงพี่น่ะ ยืนอยู่ตรงพี่น่ะ มาเร็วอ้วน
เห็นไหม
เห็น โอเคนะ หนึ่งสองอ้วนเหยียบออกมาอีกดิดำมากเลย
เฮ้ยเจ็บแบ่งแสง
แบ่งแสงแบ่งแสง
เป็นแสง
โอเคมาหนึ่งสองสองนิ้วหน่อย
สามพี่น้อง
แบ่งแสง ลูกมียุ้ย
เขาตีลังกาตอนนั้นวะ
ทำไมหนูไม่เอาห่วงยางอ่ะเมื่อกี้
จะได้ตัวจีชีมากกว่า
ไปเอาสิลูก
อืม
มันไม่ค่อยจำเป็น
ก็จะเป็น
มันเช่าไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบบาทนี่ละมั้ง
เท่าไหร่
ก็เลยเหมือนกัน
ไม่เอาตังค์ให้ไปเอาไป หนูจะเอาไหมล่ะ
มันไม่ค่อยจำเป็นนะจ๊ะ
มันไม่ค่อยจำเป็น หนูอยากได้หนูก็วิ่งไปเอาสิปะ
โอ้แม่พี่หลีพี่หลีปลาต่อ
ปลาตอดแม่เอาตังค์ให้ลูกหน่อยนะ
อืม
มากินมากินนะ แม่ซื้อน้ำโค้กกับลูกชิ้นมาให้ เอามานี่ เอามานี่หนูเอามานี่ลูก
นี่พ่อกับแม่ซื้อกับข้าวมาให้เด็ก
เอานี่ลูก คนละแก้ว
กินค่อยวางไว้
กินแล้วเอาวางไว้ แล้วก็หนูเล่นเหนื่อยก็มากิน มีลูกชิ้นนะไปกินตอนนี้ไหม
วางดีๆนะ โดนขโมยนะ <laughs> โดนขโมยกิน เล่นน้ำแล้วแล้วขึ้นมาปุ๊บน้ำเหมือด
ลูกเต้า ลูกบ่ได้เต้าเลย เอาว่าสิสลุดลงมาก็ลีลาเถอะแต่ว่ามันเจ็บอีหลีเขาทำใจนะมันกล้า
เจ็บลูกก็ยังมาเจ็บ ตรงลงมันเป็นมันแข็งใช่ไหม
เอาอีหยังล่ะ อีหยังอ่ะโอ้คนหามึงบุบบุบบุบวันอีหยังทั้งหมดเมื่อกี้
ปฏิหารย์ใส่น้ำ
วุ่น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 อยู่เว้ยว่าหั่นเว้นคนเนาะ
พัดได้เอาชุดมาไหมล่ะลูก
เอามาครับเอาใส่สุดใหม่เด้อ
ไปเลย
หล่อได้ล่ะเห็นบอ
เอาดู
แค่เปลี่ยนชุดก็หล่อแล้ว
มีนกหวีดด้วยอะ
มีลูกบิดไปเป่าแล้วเขาวิ่งลงมาหาหนูนะ
นกหวีดเป่าเวลาเราตกน้ำแต่เวลาเราตกลงจริง ๆน่ะ เราเป่ามันก็ไม่ออกเพราะว่าหน้าเรามันอยู่ในน้ำ
อันนี้มันเป็นปัญหาของไหมเฮ้ออันนี้บ่มีแห้งที่เป่าแล้วมันมีแห้งเป่านกหวีดมันก็คงไหวมาได้
มาแล้ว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 
อุ้ยเป็นตาเจ็บมาสั่นเด้อ
เอื้อ
อ่ะ
เป็นตาเจ็บอยู่ดีมันตัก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 ลงมา
มันเป็นปูนลงมาบ่
เป็นหินด้วยมันมีหินด้วย ก็เลยไม่กล้าเล่น
ต้องลองใส่แล้วเนี่ย
ไปลอง
เคยลองแล้ว
ชูชีพ
เคยลองแล้ว
ไม่เราต้องเอาห่วงยางแล้วก็นั่งบนห่วงยางลงมา
มันมันไปไม่ได้
ทำไมมันไม่มา
ห่วงยางไง
มันติด ห่วงยางมันใหญ่กว่า มันติด มันต้องอันเล็กแต่เล็กหมด
แล้วก็เอาห่วงเล็กสิลูก
ห่วงเล็กก็ก็นางอันนี้ตอนนั้นมันหมดก็เลยไม่ได้เล่น
ปจิบอมตีลังกาลงมา
ไม่เหมือนไม่เหมือนกับการของน้องมาครั้งนั้นอะ
ขี้แตกไหมขี้แตกไหม
ตบมือบาปไหม
อุ้ยเฮ้ยปลาตอดแบบดีเป็นซิปเดียวนี่
ลงมาสามร้อยกิโลเมตรต่อ
ซ่อนขึ้นก็ได้อีหลีแหล้วเบิ่งปลาซิวขึ้นมาตื่นๆมันเป็นปลาหยัง
แบบดุกดิกดุกดิกตีนแบบดีแฮง
ปลาซิว น้ำโขงเนาะปลาทำมันเดี๋ยวพยายามกุ้งบ่เนาะ
บ่แม่นปลา มันบ่ขึ้นมา
มันต่ออยู่ตาราง
กุ้งเหรอว่า
บ่ปลาจุบจิบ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 อยู่
ปลาซิว มันตะแคงอ่ะ ที่เราอยู่เนี่ย มันก็เลยเอียงๆก็เป็นอย่างเงี้ย
เออว่าเป็นอย่างเราว่าสังสีละแพรโอเคนะคะ พาลูกมาเที่ยวค่ะ